แต่พอเสนอท่านชัยเกษมมาสุดท้ายเนี่ยก็จะไปต่อไม่ได้เพราะเหตุปัจจัยที่พี่บอกไงที่รัฐบาลเนี่ยต้องเปลี่ยนตัวนายกเนี่ยมันสัมพันธ์มากับถึงตัวพรรคเลยคือหมายความว่าถ้าเป็นพรรคเพื่อไทยเนี่ยยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลเนี่ยมันจะไม่สามารถแก้ไขปัญหาความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้าน
เพราะ อ๋อ ไม่ได้ แม้จะเปลี่ยนเป็นอาจารย์ชัยเกษม
ถูกต้องใช่เพราะว่า
ไม่ได้เป็นคนตระกูลชินวัตรแล้วนะฮะ
น่าถูกต้องเพราะมันเป็นปัญหาจากตัวบุคคลเนี่ยลามมาถึงพรรคไปแล้วประกอบกับผลงานที่ผ่านมาเนี่ยไม่เคยตรงปกสักเรื่องแล้วคำพูดเนี่ยไม่สามารถยืนยันของความน่าเชื่อถือได้
ครับ
นะครับว่าผลงานมันจะเป็นที่ประจักษ์ฉะนั้นตรงนี้ให้โอกาสมาสองคนสองคนนะใกล้ชิดผู้นำจิตวิญญาณยิ่งกว่าท่านชัยเกษมอีกยังสอบไปไม่ผ่านเลย
แปลว่า
ฉะนั้นถ้าคนนี้มันยากที่จะไปต่อฉะนั้นมันก็จะอ่อนแรงลงไปโดยธรรมชาติที่ประกอบกำลังอยู่ตรงนี้
ครับ
ก็จะเป็นปัญหาเพราะไอ้การประกอบกำลังอยู่ปัจจุบันนี้ ลืมนึกไปที่จริงเนี่ยไอ้กลุ่มที่เขาประกอบกำลังเนี่ยเขาเป็นพวกเดิมอยู่ด้วยกันอนุรักษ์คุณนะข้ามมาหาเขาเองแล้ววันนี้คุณจะไปนึกว่าเขาเป็นพวกคุณไม่ใช่
ครับ
เขายังเป็นกลุ่มของเขาแล้วถ้าเขาไปจับภูมิใจไทยก็เป็นอนุรักษ์ด้วยกันตามเดิมก็เท่านั้นเอง
แปลว่าในมุมพี่แมวเชื่อว่า
ครับ
ถ้าเป็นอาจารย์ชัยเกษมเนี่ยก็ไปได้ไม่นานอยู่ดีหรือเผลอๆเนี่ยพรรค
ครับ ใช่ครับ ไปไม่ได้เลยคือท่านชัยเกษมเนี่ยก็จะไม่ได้รับเลือกเป็นนายก
อ๋อไม่ได้เป็นเลยเหรอฮะ
ไม่ได้เป็นเลย ไม่ใช่ว่าไปไม่ได้นะคือไม่ได้เป็นเลยและส่วนเรื่องยุบสภาเนี่ยก็ไปเหลือท่านรองภูมิธรรมที่รักษาการอยู่
โอ้
ก็จะมีปัญหาทางกฎหมายแน่นอน 100% ว่ายุบไม่ได้
อ๋อยุบไม่ได้อีก
เพราะตอนจะยุบปั๊บก็จะไปติดกับดักต้องมีผู้ร้องไปศาลรัฐธรรมนูญแน่ๆ
เพราะฉะนั้นต่อให้พลเอกประยุทธ์มา ก็ไม่ช่วย
ก็ไม่ได้ใช่ไม่ช่วยแล้วพลเอกประยุทธ์ก็รู้ถ้ามาถูกต่อรองแง่แง่ก็ขนาดตรงนี้ยังกำกับการแสดงสทรไม่ได้เลยผู้นำจิตวิญญาณแล้วถ้าเกิดมาแล้วเขาเป็นคนมาผลักดันให้ตัวเองเป็นน่ะ
อ๋อ ครับ
เอาอะไรไปต่อรองอ่ะ